จริงถึงที่สุด ความจริงถึงที่สุดคืออะไร แล้วจะรู้ความจริงถึงที่สุดนั้นได้อย่างไร จากการสนทนาภากุละเถระคาถาที่มสภ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่กล่าวถึงว่าความจริงถึงที่สุดของสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งนี่ครับคืออย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงถึงที่สุดคือไม่มีเรา
ไม่ว่าจะกล่าวถึงธรรมะใดก็คือตรงนี้ก็คือไม่มีเราเลย
แล้วก็ไม่มีทางที่เพียงแต่คิดก็ไม่มีเรา ต้องเป็นปัญญาตามลำดับขั้นตั้งแต่ขั้นฟังขณะนี้ได้ยินได้ฟังว่าธรรมะเป็นแต่ละหนึ่งที่ปรากฏและเวลาปรากฏแต่ละหนึ่งจะมีอย่างอื่นปรากฏด้วยไม่ได้เป็นจริงอย่างนี้หรือยัง
ยังไม่ได้เข้าใจถึงอย่างนั้นครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเราจะรู้ได้เลยค่ะว่าไม่ว่าปัญญาระดับไหนที่ไม่ใช่ปัญญาที่ดับความเป็นเรายังมีเราแทรกได้เหมือนอากาศธาตุที่แทรกอยู่ในทุกกลาปะของโต๊ะของเก้าอี้หรือของสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่รวมกันเพราะฉะนั้นความจริงถึงที่สุดก็คือว่าประจักษ์แจ้งและสภาพธรรมะเกิดและดับแน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อสภาพธรรมะนั้นเกิดแล้วดับเป็นเราหรือเปล่าแน่นอนอีกใช่ไหมคะไม่ใช่เราแต่เป็นสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดและดับถ้ายังไม่ถึงที่สุดก็คือยังไม่ได้ประจักษ์แจ้งความจริงอย่างนี้
สิ่งที่มีจริงถึงที่สุดก็คือเป็นสิ่งที่มีจริงที่ไม่ใช่เราก็คือเป็นแต่เพียงธรรมะจริงๆที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปแล้วจะมีเราหรือว่าจะเป็นเราได้อย่างไรนี่ก็เริ่มไตร่ตรองในความเป็นจริงได้ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ พูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เราทั้งหมดเพราะพูดแล้วว่าไม่มีเรา
แต่ก็มีผู้ที่พูดแต่ไม่ทำค่ะ มีมาก
ค่ะ ท่านถึงได้กล่าวเตือน
กิจที่ควรทำก่อนเนี่ย ก็คือความเข้าใจธรรมะนั่นเอง
เพราะถ้าไม่มีกิจนี้แล้วจะไม่มีเราได้อย่างไร
สิ่งที่มีจริงเกิดแล้วต้องดับไป แต่ก็ไม่เห็นการเกิดและดับของธรรมะเลย เพราะไม่รู้จักธรรมะค่ะ
อะไรไม่เห็นคะ อะไรไม่เห็น
เพราะไม่มีปัญญาค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ อวิชชาเพราะฉะนั้นอวิชชาไม่ใช่เราค่ะทั้งหมดต้องแม้อวิชชาก็ไม่ใช่เรา
แต่การที่จะเป็นผู้ที่เข้าใจถึงความเป็นธรรมะ แล้วก็ไม่ใช่เราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ยากมากค่ะท่านอาจารย์
ลึกซึ้ง
แล้วก็เห็นได้ยากด้วย ทั้งๆที่มีอยู่ในขณะนี้ก็ไม่เห็นค่ะ การปฏิบัติชอบที่เป็นสัมมาปฏิบัติถ้าไม่เริ่มจากการเข้าใจธรรมะไม่ใช่เรา ก็ไม่เป็นหนทางที่จะปฏิบัติชอบได้
แล้วก็ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นอย่างคาถาของท่านพระเถระถึงกล่าวถึงตอนท้ายกล่าวถึงสภาพธรรมะที่ดับทุกข์คือนิพพานค่ะท่านอาจารย์
น่าตกใจนะคะ ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่ารู้จักแล้วเสียอีก